สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กันกับเกม Garena Undawn เกมเจ้าเก่าเจ้าเดิมกันอีกเหมือนเดิมนะครับ และวันนี้เนี่ยนะครับผมก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยไปดูระบบใหม่กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยคลิปไม่นานเนาะผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปดูระบบอัปเกรดอุปกรณ์แบบใหม่นะครับที่เราจะต้องเจอแน่ๆนะครับ แต่ว่าเรายังไม่ได้เจอในเร็วๆนี้หรอกนะครับ เราจะเจอในช่วงเลเวลหนึ่งร้อยสิบนะครับหรือว่าหลังจากอ่าแบบหิมะมานั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะเป็นระบบตรงนี้นะครับ อ่าอุปกรณ์ แล้วก็มาที่เมนูที่สองอันนี้นะครับ อาจจะเป็นการอัปเกรดอุปกรณ์เนาะนะครับ ถ้าเป็นพวกอาวุธปืนเนี่ยก็เป็นการอัปเกรดพวกชิ้นส่วนของปืนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นอุปกรณ์พวกชุดเกราะเนี่ยก็จะเป็นพวกแผ่นเกราะอันพวกนี้นะครับ ซึ่ง เลเวลหนึ่งร้อยสิบเนี่ยจะมีการปรับใหม่เนาะก็คือจะเป็นการอัปเกรดแบบใหม่นะครับ เรียกได้ว่าเป็นการอัปเกรดอ่า ถ้าเป็นภาษาจีนนะถ้าที่ผมแปลมาก็คือการอัปเกรดแบบแกนคริสตัลนะครับ โอเคจะเป็นยังไงนะครับ ต้องใช้วัตถุดิบอะไรบ้างในการอัปเกรดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะ จัดไป วันนี้เราขอแนะนำร้าน Elasticshop บริการเติมเกม Undawn ราคาถูก รวดเร็ว ปลอดภัย เครดิตแน่นๆ พอให้บริการมามากกว่า สี่ ปี มีทีมงานแอดมินดูแลและ support ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อีกทั้งยังมีการขายบัตร gift card ต่างๆ และบริการเติมเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมาย การันตีไม่มี refund แน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โปรโมชั่นเกม Undawn เด็ดๆ รอเพื่อนๆอยู่ ถูกกว่าเติมเองแน่นอน ต้องร้านนี้เลย Elasticshop ติดต่อสอบถามที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผม ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมก็ได้เอาวิดีโอตัวอย่างจากของคนอื่นมาให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ซึ่งผมก็จริงๆผมว่าถึงเลเวลร้อยกว่าแล้วแหละนะครับ เพียงแต่ว่าผมหา quest ปลดล็อกไอตัวของระบบตรงนี้ไม่เจอนะ ไม่รู้ว่ามันปลดล็อกตรงไหนนะครับ คนอื่นเขาปลดล็อกไปเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่ผมเนี่ยยังไม่ได้ปลดล็อกนะครับไอตัวระบบตรงนี้ ซึ่งถ้าพูดง่ายๆเนี่ยไอตัวระบบตรงเนี้ยมันก็คล้ายๆกันกับสลักเสริมแกร่งนั่นเองนะครับ ก็คือหาของเหลือๆมาอัปเกรดนั่นเองนะครับผม ถ้าเป็นอาวุธหลักเนี่ยหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นการอัปเกรดเนาะ มันก็จะเป็นกลมๆนะครับ มีตรงกลางที่เป็นคริสตัลนะครับ แล้วก็แตกออกไปหกอย่างนะครับ ตามอุปกรณ์ของอาวุธปืนนะครับ ซึ่งมันจะมีการอัปเกรดอยู่สองแบบนะครับ ก็คือการอัปเกรดอันกลางนะครับ ที่เป็นรูปคริสตัล อันนี้เนี่ยจะเป็นการอัพอัปเกรดแบบรวมนะครับ ก็คือจะเพิ่มความรุนแรงของความเสียหายนะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะเลือกอัปเกรดไอ้พวกตัวของ อุปกรณ์อื่นๆได้นะครับผม พวกลำกล้องนะครับ แยกอัปเกรดนะครับ ว่าเราอยากเน้นไปที่อะไรก็เลือกอัปเกรดไปอันนั้นนะครับผม ถ้าเป็นการอัปเกรดหลักนะครับ หรือว่าการอัปเกรดแกนคริสตัลเนี่ยอันกลางเนี่ยนะครับ เราก็จะใช้ในส่วนของที่มันเป็นคริสตัลด้วยนะครับ ซึ่งคริสตัลเนี่ยก็จะใช้ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะ ตามเลเวลที่เราอัปเกรด อย่างในคลิปเนี่ยก็จะใช้ ห้า อันนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราอัปเกรดหรือว่าตีบวกขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะยิ่งใช้เยอะขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งไอตัวของคริสตัลเนี่ยเราสามารถเข้าถึงได้นะ เพราะว่าสายฟรีสามารถซื้อได้นะครับ โดยการใช้ทอง มันก็จะอยู่ที่ หนึ่ง อันนะ ก็จะอยู่ที่ สามพัน ทองนะครับ ใช้เท่าไหร่ก็คูณ สามพัน ไปนะครับ <laughs> ว่าใช้เยอะขนาดไหนนะครับผม ถ้าเป็นการอัปเกรดตัวของคริสตัลแกนกลางเนี่ยนะครับผมก็คือมันจะช่วยเพิ่มในเรื่องของ damage พื้นฐานนะครับ พวกความสามารถพื้นฐานของตัวละครของเรานะฮะ มาดูการอัปเกรดพวกอุปกรณ์รอบๆกันบ้างนะครับ ซึ่งถ้าเป็นอาวุธหลักเนี่ยมันจะมีอยู่ หก อันเนาะ เราอยากเน้นความแรงนะครับ ก็ไปอัปเกรดพวกลำกล้อง อยากมีแม็กเยอะ หรือว่าเปลี่ยนแม็กไว้อะไรเงี้ยก็ไปอัปเกรดพวกอ่า magazine อะไรประมาณเนี้ยนะครับผมสำหรับตัวของการอัปเกรด แต่ทีนี้ถ้าเป็นพวกอุปกรณ์พวกนี้เนี่ยนะครับวัตถุดิบในการอัปเกรดเนี่ยนะครับก็จะใช้พวกที่มันเป็นพิมพ์เขียวต่างๆนะครับเลเวลหนึ่งเลเวลสองเลเวลสามนะครับหรือว่าจะเป็นสมุดโน้ตที่เอาไว้อัปเกรดอุปกรณ์นะครับซึ่งอันนี้มันก็จะตีบวกเยอะสุดนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แต้มนะครับมันจะคล้ายๆกันกับไอตัวของระบบสลักเสริมแกร่งที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาเลยนะครับของเซิร์ฟไทยนะไอตรงนี้เนี่ยนะครับใช้ของเหลือนะครับในการตีบวกนะครับยิ่งของเหลือเราเกรดดีๆเนี่ยเราก็จะตีบวกได้ อี เอ็กซ์ พี ที่มันสูงขึ้นนะครับผมประมาณนี้เลยเนาะอาวุธหนักเนี่ยก็เหมือนกันนะครับอาวุธหนักเนี่ยจะมีอยู่สี่อันใช่ปะจำไม่ได้ละ ทีนี้เรามาดูการอัปเกรดอุปกรณ์ของพวกชุดเกราะกันบ้างนะครับชุดเกราะเนี่ยก็จะมีสามอันนะครับผมเหมือนกันกับไอตัวของการอัปเกรดปกติเลยเนาะมีสามอันใช่ปะถ้าจะอัปเกรดอันกลางเนี่ยนะครับก็จะใช้ตัวของคริสตัลอันเดิมเลยเนาะนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นของพวกชุดเกราะพวกรองเท้าพวกหมวกนะมันจะแยกไปตามแต่ละอุปกรณ์นะครับก็คืออัปเกรดก็อัปเกรดเกราะอัปเกรดหมวกก็อัปเกรดหมวกต่างหากนะครับมันแยกกันนะการตีบวกคริสตัลหลักอันกลางของอุปกรณ์พวกชุดเกราะเนี่ยนะครับมันก็เพิ่มความสามารถที่แตกต่างกันนะครับตามอุปกรณ์ต่างๆเลยเนาะพวกชุดเกราะก็มีตั้งแต่พวกลดความเสียหายที่เราได้รับนะครับเพิ่มเกราะนะครับเพิ่มเลือดเพิ่มการฟื้นฟูเลือดนะครับอันนี้ผมก็ไม่ได้เจาะลึกอะไรมากเนาะเอาเป็นว่าคร่าวๆแล้วกันนะครับ ทีนี้เรามาดูการอัปเกรดไอตัวของแผ่นเกราะอันข้างๆกันบ้างที่มันมีสามอันนะครับถ้าเกิดว่าเราอัปเกรดพวกนี้เนี่ยมันก็จะช่วยเพิ่ม ความต้านทาน damage นะครับซึ่งมันก็จะบวกทีละ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนาะนะครับบวกไปเรื่อยๆบวกทีละนิดทีละนิดนะครับผม สำหรับไอตัวของการอัปเกรดแผ่นเกราะอันนี้เนี่ยมันก็จะใช้วัตถุดิบที่มันแตกต่างกันนะครับการอัปเกรดแผ่นเกราะรอบๆเนี่ยก็จะใช้แผ่นเสบียงเกราะนะครับซึ่งก็จะมีอยู่ห้า ห้าอันด้วยกันนะครับแผ่นเสบียงเกราะก็ตามเลเวลเลยเนาะเลเวลต่ำๆเนี่ยก็จะตีบวกได้คะแนนน้อยนะครับเลเวลสูงๆนะครับก็จะตีบวกคะแนนได้เยอะนะครับแล้วก็ไอตัวแผ่นที่เอาไว้อัปเกรดเกราะของเราเนี่ยนะครับก็จะบวกค่อนข้างเยอะเลยนะบวกสูงสุดเลยนะครับเก้าสิบแต้มนะครับวัตถุดิบในการตีบวกอันนี้เนี่ยก็จะแยกของใครของมันต่างหากนะครับถ้าเกิดว่าเราจะตีบวกเกราะสีแดงนะครับเราก็จะต้องใช้เสบียงเกราะที่มันเป็นสีแดงเนาะนะครับเราจะตีบวกข้ามสีกันไม่ได้นะครับข้ามเราจะเอาตัวของเสบียงเกราะของหมวกมาตีบวกใส่เกราะไม่ได้นะครับผมก็คือจะจะแยกของใครของมันต่างหากนะครับ โอเคก็มีประมาณเท่านี้ครับในส่วนของการอัปเกรดแบบใหม่นะที่เพื่อนๆเนี่ยจะต้องเจอแน่นอนนะครับในช่วงเลเวลหนึ่งร้อยสิบนะครับ โอเค ก็จะมารีวิวประมาณเท่านี้นะครับ คลิปสั้นๆ ห้าหก นาทีก็พอนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถที่จะคอมเมนต์แชร์ประสบการณ์กันได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์ได้นะครับ วันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ หากเพื่อนๆนะครับดูคลิปจบแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วย ให้ผมได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาเพื่อนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ